One, two, three, four, one, two, three.
สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อนางสาวตะวันวาด นันทวงค์ อยู่ชั้นม สี่ทับสอง เลขที่ สามสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันกันค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ย เวลาเราพูดถึงคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน อาจจะนึกว่าเป็นการบวกเลขลบเลขหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิตที่ใช้ในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆขึ้นมา อย่างเช่น บ้านก็จะมีแบบว่ารูปทรงสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม หรือว่าต่างๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องง่ายๆแบบนั้นกันค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการคำนวณการหาพื้นที่ของร่างกายของเรากันค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าเราจะคำนวณหาพื้นที่ของร่างกายเราได้ยังไงกัน เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีทั้งส่วนแขน ทั้งช่วงลำตัว แล้วก็ส่วนขา แล้วก็ส่วนอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเราจะใช้เรื่องเรขาคณิตเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า แต่จริงๆก็คือไม่เลยค่ะ เพราะว่าในอดีตมีนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่า นั่นละค่ะ ออกเสียงไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกัน เขาได้ทำการสร้างโมเดลทางคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ ซึ่งโมเดลทางคณิตศาสตร์เนี่ยนะคะ คือแบบจำลองที่ใช้ภาษาทางคณิตศาสตร์ โดยใช้สมการในการอธิบายค่ะ โดยโมเดลทางคณิตศาสตร์ที่ได้คิดค้นขึ้นมานะคะ มันเป็นโมเดลที่ใช้ในการคำนวณหาพื้นที่ร่างกายของมนุษย์ค่ะ ซึ่งมันถูกคิดค้นขึ้นมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ค่ะ โดยนักวิทยาศาสตร์คนนี้นะคะ ได้ทำการทดลองแล้วก็หาความสัมพันธ์ต่างๆจากข้อมูลที่มีอยู่ เพื่อแสดงโมเดลที่มีความสัมพันธ์กับน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงของมนุษย์ค่ะ และสูตรที่นักวิทยาศาสตร์คนนี้ได้คิดค้นขึ้นมานะคะ ก็คือ S เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดสี่ คูณ W ยกกำลัง ศูนย์จุดสี่สองห้า คูณกับ H ยกกำลัง ศูนย์จุดเจ็ดสองห้า ค่ะ โดย S เนี่ยจะแทนพื้นที่ผิวของร่างกายของเรานะคะ มีหน่วยเป็นตารางเมตรค่ะ และ W คือน้ำหนัก มีหน่วยเป็นกิโลกรัมค่ะ และ H คือส่วนสูง มีหน่วยเป็นเซนติเมตรค่ะ ตอนนี้นะคะ ให้ทุกคนลองไปชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดส่วนสูงของตัวเองมา หรือว่าใครที่พอจะรู้อยู่แล้วก็ลองมาคำนวณกันเล่นๆนะคะ ซึ่งในการคำนวณครั้งนี้เนี่ยจะใช้เรื่องลอการิทึมมาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากคำนวณเร็วๆ แล้วก็อยากรู้แล้วเนี่ยก็สามารถนำไปเข้า Photomath แล้วก็กดออกมาได้เลยค่ะ แต่ว่าใครที่อยากลองทบทวนเรื่องเกี่ยวกับลอการิทึมหรือว่าอยากลองแบบคำนวณด้วยตัวเองดูก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะอ่าอย่างเราเนี่ยหนัก สี่สิบห้า แล้วก็สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ เราก็จะมาทำโจทย์กันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสูตรของเรานะคะ โดยเราเนี่ยหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม แล้วก็สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็จะแทนค่าลงไปในสูตรเลยนะคะ บรรทัดต่อไปเราจะใช้การแทนล็อกเข้าไปทั้งสองฝั่งของสมการนะคะ ต่อไปจะเป็นการใช้สมบัติของลอการิทึมนะคะ ก็คือเมื่อมันคูณกันอยู่เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเป็นบวกกันได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการใช้สมบัติของลอการิทึมเหมือนกันนะคะ ก็คือเลขชี้กำลังเนี่ย เราสามารถตบมันลงมาข้างหน้าได้ค่ะ วิธีการต่อไปนะคะ จะเป็นการคำนวณหาค่า log ค่ะ โดยเราจะแบ่งเป็น สาม กลุ่มก็คือ log ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดสี่ อันที่สองก็จะเป็น log สี่สิบห้า แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นการหาค่าของ log หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ในการคำนวณหาค่า log เนี่ย ขออนุญาตไม่อธิบายอะไรมากนะคะ สามารถไปทบทวนได้ที่บทเรียนในวิชาคณิตศาสตร์เรื่องลอการิทึมได้เลยค่ะ โดยเราจะมีการใช้สมบัติต่างๆในการคำนวณหาค่า log ด้วยนะคะ สุดท้ายเมื่อเราได้ค่า log มาแล้ว เราก็จะเอาไปแทนในสูตรที่เราติดไว้จากข้างบนค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเราลองคำนวณแล้วเนี่ย เราก็จะได้ค่าของ log s มาค่ะ สังเกตได้ว่า log ของเราเนี่ยมีฐานคือ สิบ แล้วก็จะดันไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ และเมื่อเราลองคำนวณแล้วเนี่ย เราก็จะได้ค่าของ s มาประมาณ หนึ่งจุดห้า มีหน่วยเป็นตารางเมตรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเมื่อเราลองคำนวณในแอป หรือว่าลองใช้เครื่องคิดเลขดูนะคะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมีมากมายกว่าที่เราพูดไปตอนต้นคลิปเยอะมากเลยใช่ไหมคะ นอกจากเรื่องการคำนวณหาพื้นที่ของร่างกายแล้วเนี่ยยังมีเรื่องอื่นๆอื่นๆอื่นๆอีกเยอะมากเลยนะคะ ส่วนในคลิปของเราเนี่ยก็จะมีที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องลอการิทึมแล้วก็จะมีเกี่ยวกับโมเดลทางคณิตศาสตร์นะคะ ที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยใช้ในการอธิบายโดยใช้สมการต่างๆนะคะจนทำให้เกิดเป็นสูตรสูตรหนึ่งที่นำมาใช้ในการคำนวณในหลายๆเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากทุกคนไว้ว่าตั้งใจเรียนคณิตศาสตร์กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าคณิตศาสตร์นั้นนำไปใช้ได้ในหลายๆเรื่องจริงๆค่ะ